หลังจากที่หายไปโดนเกือบเดือนนะครับผม ที่มันบ่ออก นี่กำลังขึ้นอีกไหมครับ อู้ย ดอกงามๆเลยครับ สองดอก พุ้น อุ้ย ดอกบักใหญ่ครับผม ดอกเดียว นี่ครับ นี่งามๆครับผม โอ้ งามครับ โอ้ย มีอีกสี่ห้าดอกครับ จ้ะ ครับ กำลังดอกตูมๆครับผม ครับ ก็สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สุผู้สุคนครับ มื้อนี้ก็พาขึ้นเขาขึ้นดอยหาเก็บเห็ดอีกคือเก่าครับผม เนี่ย ย่างขึ้นมาก็ได้เห็ดตะไคพอป่นแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดแดงน้ำหมาก เห็ดถ่านก็มีครับ เอา พอมีลุ้นอยู่ดอกครับ ค่อยๆหาไปเรื่อยๆ ลุ้นไปนำกันครับว่าสิหมานส่ำใด หมานเห็ดหยังแน่ ตามไปเรื่อยๆครับผม กำลังขึ้นมาฮอดครับ นี่ครับ ผมว่าเห็ดไคมันสิออกนะมื้อนี้นะ สิเลาะเบิ่งเห็ดไคนี่แหละ ตามโพนครับผม นี่สองดอกนะครับ โพนนี่ โพนน้อยๆครับ เห็ดไค หลังจากที่หายไปโดนเกือบเดือนนะครับผม ที่มันบ่ออก นี่กำลังขึ้นอีกไหมครับ อู้ย ดอกงามๆเลยครับ นี่ สองดอกครับ นี่โพนหนึ่งครับ โพนนี่มีดอกเดียว กำลังขึ้น นี่ครับ นี่เด้ดอกหนึ่ง โอ้ เน่าแล้วครับ เอาดอก เห็ดกอครับ เดี๋ยว ดอกมันไง ข้างหน้าพูดดอกหนึ่งครับผม ดอกข้างๆครับ แต่ว่าสด นี่ครับ ได้อยู่ อีกดอกหนึ่งครับผม กำลังงามเลยดอกนี้ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับผม เอ้ย สียังงามเลยครับ ดอกเดียว นี่ครับ อันนี้เป็นเห็ดน้ำหมากครับ ดอกจะน้อยก็เห็ดกอนะครับผม นี่ดอกนึง เห็ดกอครับนี่ นี่ครับ เห็ดกอ เห็ดกอ สองดอกของตัวนี้ สองดอก สามดอกครับ นี่ เห็ดกอก็ขึ้นเรื่อยๆอยู่ครับ โอ้ย ดอกมันใหญ่ครับ ดอกมันใหญ่ครับผม ดอกน้อยกำลังขึ้นครับผม ขึ้นมาอีกแล้วครับเห็ดกอ แต่ดอกใหญ่ๆครับ นี่ เห็ดผึ้งทหารครับ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขมนะครับ แต่ว่ามันขมแซ่บพี่น้องครับผม เนี่ยเอาไปก้อยครับผม ลวกน้ำนึง เห็ดแป้งครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ ขึ้นอยู่ไกลโพ้นเด้นี่ครับโพ้นมัน ขึ้นอยู่นี่ ดอกเดียวครับ อีกโพ้นหนึ่งครับ ขึ้นอยู่ครับแต่ว่าก็ขึ้นบ่หลายครับ โพ้นละดอก เห็ดไข่ครับ ดอกหนึ่งครับเห็ดกอ หมู่มันอีกดอกหนึ่ง งามๆครับผม นี่ครับผมดอกหนึ่ง ตามโฮมที่เคยออกครับ เห็ดแป้งสองดอก ดอกเป็นไงครับ เดี๋ยว อู้ หมด โพนเห็ดไข่ครับ นี่กำลังขึ้นเป็นจูมครับผม สองจูมแมงกินแล้วครับ เปียดอกงาม นี่งามเลยครับ สองดอก พุด อุ้ย เห็ดละโงกเน่าเบิดครับ เหลือดอกเดียวนี่ครับดอกนี้ได้อยู่ เห็ดหาดสองดอกครับผม เป็นเห็ดยางนะครับแต่ว่ากินแซ่บอยู่ครับเนี่ย คุณดอกนึงครับเห็นไหมครับ มันก็มีอยู่ห่มละดอกครับผม ละดอกสองดอกไปเรื่อยๆ นี่ ดอกงามอยู่ โอ้ งามครับ เอาหาไปเรื่อยๆครับผม นี่ครับ <laughs> ใกล้สิเต็มตาแล้วก็เห็ดดอกใหญ่โพดนี่ครับเห็ดกอกระดอกใหญ่เห็ด อันนี้กระดอกใหญ่ครับ นี่ขนาดมาสวยๆนะครับผมนี่มา8 โมงกว่าแล้วครับหอดปลาเห็ด อันนี้เปื่อยแล้วเห็ดละโงกเห็ดละโงกนี่ ยุบเบิดแล้วครับเห็ดละโงก ถ้าเป็นแถวอีสานนี่บ่ได้นะครับนี่มาสวยปะนี่ แถวชัยภูมิบ้านผม เบิดตั้งแต่ยามเมื่อคืนพุ่นครับเห็ดหอดบ่ทันได้บานครับ แถวนี้นี่คนหาบ่ค่อยหลายครับผมแล้วก็เพิ่นก็ หากิน ช่วงเช้าเนาะครับเนาะบ่ค่อยไต่เห็ดปานใด แถวชัยภูมินี่เซียนเห็ดหลายครับผม นะแถวนี้นี่ยังพอได้เก็บอยู่ครับมาสวยๆ ห่มนี่ก็มีอยู่ดอกเดียวครับ ตั้งเทเลอร์อยู่นี่ โอ้ย แต่ดอกใหญ่ อันนี้บ่แม่นลาเด้อครับดำๆนี่เป็นมดครับผม เคาะออก นั่นดอกนั่นชราภาพแล้วครับเป็นเสียต่อไป คือจังปลาเงียบๆบ่มีคนมาเก็บครับ นี่ก็โพนเห็ดไข่ครับ มีดอกหนึ่ง โพนละดอก เห็ดน้ำหมากครับ เห็ดแป้ง เห็ดไข่ดอกบางใหญ่ครับ โอ้ ฮะดอกแข็งอยู่ครับแต่ว่าแก่แล้วแต่ว่าปิ้งป่นนี่หอมนี่ หอมคักดอกนี่ สุดยอดครับ เก็บเห็ดแป้ง ได้บ่น้อดอกนี่ ทรงเปื่อย เป็นล้าแล้วเนาะครับเนาะบ่เอาครับ เห็ดไข่ดอกหนึ่งครับ เห็ดนาแลครับอันนี้ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ ดอกเท่าๆ พอได้อยู่นะครับเนาะ จุ่มหนึ่งครับ เห็ดมันปูครับผม นี่ดอกงามๆเลยครับ อันนี้ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ เห็ดมันปูนี้มันชอบออกปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ต้องคอยท่าเบิ่งเดือนหน้าว่ามันสิออกบ่นะครับผม ดอกหนึ่งครับ เห็ดตะไคร้ พอได้อยู่ครับ มองแล้วดอกอีหลี เห็ดกอก็ได้ นี่ครับ มีดอกเดียวคือกัน ดอกเดียว แนมหาหมู่ก็บ่มีครับ เกือบบ่เห็นครับ สองดอก สามดอกนี่ตัวนี้ โอ้ นี่ครับ สามจุ่ม จุ่มเห็ดไข่ครับ ดอกหนึ่งครับผม เห็ดก่อแดงใหญ่ เต็มตาแล้วครับผม โอ้ย มีอีกสี่ห้าดอกครับ จ้ะ ครับ กำลังดอกตุ่มๆครับผม หวานเด้อครับเด้อ ดอกน้อยเอาโลดครับ เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ก็คือสิพอส่ำนี้ครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงเกือบบ่ายแล้วครับผม นี่ครับ ผลงานที่เฮาได้ ก็ถือว่าหมานคักเนาะครับเนาะ เห็ดก่อแดงครับผม ส่วนใหญ่แล้วก็ได้เห็ดตะไคร้ เห็ดสมปีทั่วไปก็มีบ่หลายครับผม หลักๆก็เห็ดกอแดงนี่แหละช่วงนี้เห็ดก็สิออกประมาณนี้นะครับมันสิออกปะปลายออกบ่หลายนะครับเพราะว่ามันเข้าสู่ช่วงท้ายฤดูแล้วนะครับผมของฤดูเก็บเห็ดเนาะครับเนาะนี่ครับเห็ดกอแดงดอกตูมเห็ดตะไคร้ดอกตูมๆกำลังขึ้นมาก็มีครับผมส่วนมากก็2ชนิดนี่แหละเห็ดดินเห็ดดอนนี่ยังก็ห่างๆบ่ค่อยมีครับผมมองละดอก2ดอกเอาคลิปนี้ถ้ามักจังใดก็ซอยกดไลค์กดแชร์ครับผม กดติดตามครับเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับก็สิย่างลงภูแล้วครับผมก็นั่งพักอีกจักหน่อยครับผม เมื่อยค่ะครับย่างไกลนะครับผมแต่ละดอกนี่อยู่ไกลกันเติบนะครับบ่ได้เก็บเอาอยู่ใกล้ๆกัน ฮะพบกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เซาเมื่อยจักหน่อยก่อนครับ